I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอล vip นะครับบอลสกอร์สูง half time full time ครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาก็ สิบสามนาฬิกาจุดสี่สี่ นะครับผม สำหรับเมื่อวานที่ให้ไปทั้งสองคู่ก็ สามารถทำ เงินได้ให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมเต็มคำนะครับทั้งสองคู่เลยครับบอลสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ ผมคัดให้ทั้งหมดสามคู่นะครับผมที่มั่นใจที่สุดเป็นแนวทางสำหรับคนที่ติดตามกับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ คนที่ยังไม่กด กดติดตามก็กดติดตามนะครับผมก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดคอมเมนต์นะครับ คู่แรกวันนี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนนะครับผม ก็ลีกสวีเดนนะครับเจอกันระหว่าง เอลบอก เจอกับโกเตเบิร์ก โกเตบอกนะครับผม คู่นี้ครับใส่ตะกอร์สูงครึ่งแรกไปได้เลยครับรอราคาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม คู่ที่สองเตะเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับลีกเบลเยียมนะครับ คู่ระหว่างมิเชเลนนะครับเจอกับสตองดัตดีเอสนะครับคู่นี้ครับรอสกอร์สูงครึ่งแรกไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับกดได้เลยครับผม คู่ที่สามนะครับ เตะเวลา ตีสองนะครับผมฟินฮาร์ฟนะครับเจอกับดันดักนะครับ คู่นี้ครับรอสกอร์สูงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับกดได้เลยครับผม สามคู่ในวันนี้ครับมั่นใจนะครับสามารถที่จะ เป็นแนวทางที่ดีที่สุดให้กับ เอฟ ซี ได้ติดตามกันได้อย่างแน่นอนครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทั้งสามคู่นี้ครับก็บริหารดีๆครับผม มั่นใจ ชนะแน่นอนครับวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.